วันนี้นะคะจันเจ้าเมืองช้างจะพาพี่ๆมาดูการย้ายกรงให้กับน้องตั๊กแตนนะคะ กรงเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ซิปเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะทำการย้ายกรงให้กับน้องตั๊กแตนค่ะ กรงนี้นะคะตะข่ายเป็นรูเราใช้ขนาด 3 มิลนะคะ น้องๆวัย 15 วันก็สามารถมาอยู่ได้ค่ะ กรงรูแบบนี้จันเจ้าจะใช้อุปกรณ์ที่ดัดแปลงเองนะคะ มาจับตั๊กแตนเข้ากรงนะคะจะนำเหล็กมาทำเป็นห่วงๆนะคะ แล้วก็เอาพลาสติกมาเย็บกับเหล็กแบบนี้เลยนะคะ การจับตั๊กแตนนะคะ จันเจ้าก็ใช้อุปกรณ์นี้นะคะ รูดขึ้นนะคะ รูดไปรูดมาแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของการใช้พลาสติกนะคะ พอตั๊กแตนตกลงเข้าไปแล้วนะคะ จะไม่สามารถขึ้นมาได้ค่ะ เราก็ทำการจับทั่วกรงเลยนะคะ เคาะบ้างรูดบ้างนะคะ อุปกรณ์นี้นะคะ ใช้ได้ทั้งการจับตั๊กแตนแล้วก็การย้ายกรงให้กับน้องตั๊กแตนนะคะสำหรับการย้ายกรงนะคะ เราจะไม่ตักเยอะนะคะ เราจะตักแค่พอดีนะคะ แล้วก็เอานำไปย้ายค่ะ ถ้าหากเราตักปริมาณเยอะนะคะ ตั๊กแตนอาจจะทับถมกันนะคะ เราได้น้องตั๊กแตนแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะนำไปวางไว้ในกรงที่มีรูกันเลยค่ะ การย้ายตั๊กแตนนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะคะ เป็นการย้ายแค่ครั้งเดียว จากนั้นเราก็ไม่ต้องเก็บขี้น้องตั๊กแตนอีกเลยค่ะพอเราใช้อุปกรณ์การจับตั๊กแตนได้แล้วนะคะ เราก็นำมาเทใส่กรงแบบนี้กันเลยค่ะ น้องๆตั๊กแตนได้บ้านใหม่แล้วนะคะ น้องๆก็จะเดินไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ค่ะ เนื่องจากน้องๆก็เดินแล้วตกหลุมนะคะหรือวิธีอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้ย้ายได้ง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือการอนุบาลน้องไว้ในกรงนะคะ กรงที่เราทำแบบมุ้งนะคะ ก็คือไม่ต้องตีติดกับไม้ค่ะทำเป็นมุ้งค่ะที่มีเชือกผูกสี่ด้านสี่ข้างนะคะสี่มุมพอเราอนุบาลน้องตั๊กแตนได้แล้วนะคะ เราก็ปลดตาข่ายที่เป็นมุ้งนะคะ ที่เราอนุบาลไว้มาเทใส่ในกรงได้เลยค่ะ ยกมาทั้งมุ้งนะคะ เทเลย แบบนี้ก็จะดูง่ายกว่า หรือถ้าใครอนุบาลแบบกรงเหมือนจันเจ้านะคะ ก็สามารถใช้ห่วงแบบนี้ในการตักได้เลยค่ะ จันเจ้าเองมองว่าไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าจากการเลี้ยงตั้งแต่วันฟักจนถึง 15 วันจันเจ้ายังไม่ได้เก็บขี้เลยนะคะ มาเก็บวันนี้วันแรกพอเราเก็บขี้เสร็จนะคะ เราก็ทำการย้ายกรงให้น้องตั๊กแตนเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไม่ต้องเก็บขี้อีกเลยนะคะ เพราะว่าเรามีกรงเป็นรูแล้วค่ะ พี่ๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ